ไปหาทนายมาให้ผู้ใหญ่ใจดีเหรอครับเห็นไหม นะครับไอ้จำเลยนี่มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีมาขนาดนั้นเหรอครับขนาดไม่ใช่พ่อใช่แม่เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องเขานะครับจ้างทนายมาเนี่ยนะครับถามว่าค่าจ้างไม่ใช่ถูกๆถามว่านะครับไอ้จำเลยมันได้เสียสักบาทไหมที่จ้างเขาไปน่ะมันไม่ใช่ถูกก็จริงนะครับเออถามว่าจำเลยน่ะมันได้เสียตังค์สักบาทไหมนะครับ เออตอนรับคดีขอนไม้นะครับมึงยังเป็นอีโลโนเนเลยนะครับเห็นไหมล่ะเออแล้วมึงมาพูดว่านะครับเอ่อเรื่องอ่า เรื่อง อ่าค่าตัวนะครับค่าตัวของทนายเนี่ยมันแพงเอาการนะครับเออมันก็ต้องอย่างนั้นนะครับเห็นไหมถ้ามึงไม่อยากมีทนายไปจ้างทนายแพงมึงก็อย่าไปทำผิดสินะครับมึงจะได้ไม่จ้างทนายนะครับ แหมทำอย่างนี้นะครับเห็นไหมล่ะถ้าพูดออกไปแบบนี้ เอฟ ซี บางคนเนี่ยที่รู้ไม่ทันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยค่ะเห็นไหมล่ะเนี่ยค่าทนายแพงค่ะนี่ เห็นไหมล่ะ เอฟ ซี มันก็ไม่ใช่ว่ามี เอฟ ซี ที่ว่าฉลาดทุกคนนะครับเออ เอฟ ซี บางคนก็ซื่อบื้อนะครับ เอฟ ซี บางคนก็ซื่อเกินไป นะครับเออเขารู้ไม่ทันคุณน่ะนะครับท้ายที่สุดแล้วเป็นไงนะครับท้ายที่สุดแล้วเป็นไงล่ะครับเห็นไหมล่ะเออไอคนที่จ้างคนแรกมาเป็นยังไงเออจ้างจ้างทนายมาให้คุณน่ะนะครับถามว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคุณตอนนั้นมันไม่รู้จักคุณนะครับมันจะได้รู้อะไรไงว่าคุณวิเศษวิโสนะครับ เห็นไหมเออนะครับไอ้ว่าไอ้พวกนั้นน่ะแล้วเป็นยังไงล่ะครับ เห็นไหมมันก็พวกเดียวกันนั่นแหละถ้ามันไม่ใช่พวกเดียวกันมันจะเอาเงินมาจ้างนะครับ เห็นมันจะจ้างทนายมาปกป้องนะครับ นะครับไว้ซื้ออาหารหมาอีหลีนะครับนะคุณไก่นะครับนะเห็นด้วยครับนะครับคุณณวัฒน์นะครับจริงๆนะครับ คนพวกนี้นะครับ ก็คือมันหลอกล่อลวง เอฟ ซี นะครับทนายคนแรกนี่นะครับนะมันมาจากแก๊งนั่นนะแก๊งเขานั่นนะครับเห็นไหมแก๊งของจำเลยนั่นแหละมันมาจากเดียวกันนะครับแก๊งจำเลยเขาเรียกว่านะครับมันเป็นการนะครับถ้าเปรียบเสมือนนะกับคนชอบกินเหล้าสูบบุหรี่นี่นะครับมันจะเหมือนเหล้าขวดแรกมันแพงนะครับเห็นไหมเหล้าขวดที่สองเนี่ยนะครับเออ เอฟ ซี จ่ายให้ทั้งนั้น นะครับ เอฟ ซี นะครับรวมเงินกันนะครับเห็นไหมล่ะเป็นลูกความก็ต้องหนักแน่นนะคำพูยนะครับนะเออนั่นแหละหลายๆคนแม้กระทั่งนะครับแม้กระทั่ง เอฟ ซี นะครับที่หลุดออกมาจากนะครับจำเลยได้นะครับเออหลุดออกมาจากไอ้พวยได้เนี่ยนะครับก็ถือว่า ก็ถือว่าดวงดีนะครับโชคดีนะครับเออ นะครับถ้าใครไปอยู่แถวนั้นก็ถือว่ารับเคราะห์นะครับแบ่งแบ่งเคราะห์กันไปนะครับเออ เอฟ ซี เหล่านั้นก็จะได้รับโทษกันทั้งนั้นนะครับแม้กระทั่ง เอฟ ซี นะครับไม่เชื่อคอยดูนะครับดวงก็จะตกทั้งนั้น นะครับก็ถือว่าไปส่งเสริมคนผิดนะครับนะ ความศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเมืองนี่มันมีนะครับเห็นไหมนะความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายมันมีนะ นะครับในกฎหมายเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์แฝงสถิตอยู่นะครับพวกคุณนะครับไปขัดกฎหมายบ้านไปขัดกฎหมายเมืองสนับสนุนนะครับโจรผู้ร้ายนี่นะครับพวกนี้ส่วนมากก็จะได้รับโทษนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ปกครองบ้านเมืองนี่อยู่นะครับเขาเรียกว่าเสาหลักบ้านเสาหลักเมืองนะครับมันมีนะครับเสาเสาหลักเมืองนี่นะครับ เห็นไหมเออมันมีแทบทุกจังหวัดนะครับเสาหลักเมืองนี่นะเออพวกคุณก็อย่าไปชะล่าใจอย่าคิดว่ามันไม่มีจริงนะครับเสาหลักเมืองเนี่ยเขาปกครองกันด้วยกฎหมายปกครองปกครองกันด้วยความถูกต้อง นะครับไม่ใช่ว่า เอฟ ซี ไปให้การส่งเสริมนะสรรเสริญเยินยอเนี่ยนะนะครับจำเลยนะครับนะคนร้ายที่กระทำความผิดแล้วนะครับที่เจ้าหน้าที่เขาลงนะครับประทับตานะครับเห็นไหมอ่ะการประทับตานะครับจำเลยนี่ก็โดนข้อหานะครับเอออุ้มพาตัวเด็กน้อยไปจ่ายเสียจากพ่อแม่จนได้ถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับเออถือว่าศาลหลักบ้านศาลหลักเมืองอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับเขาก็เห็นดีเห็นงามด้วยจึงประทับตาคุดลงไป นะครับเออว่าประทับตาคุดในแผ่นนั้นนะนะครับชื่อจำเลยเนี่ยนะเห็นไหมมันอยู่ในหน้าของคนผิด นะครับแล้ว เอฟ ซี ของคนเรานะครับไม่เชื่อเรื่องศาลตราคุดนะครับศาลตราคุดถ้าประทับลงไปเนี่ยถ้าใครเข้าข้างนะครับถือว่าคนพวกนั้นนะครับเออเห็นดีเห็นงามกับคนที่กระทำความผิดนะครับคนพวกนี้มักจะมีอันเป็นไปทุกคนนะครับอืมนะครับคุณเสียงฟ้าใสสวัสดีค่ะสวัสดีครับลุงมงคลขานะครับอุ้ยนะครับเมื่อคืนหนูหลับดึกดึกค่ะนะครับไม่ต้องบอกนะครับว่าอ่าอ่ายี่นะครับคืนเสียงฟ้าใสพีเจนะครับสนมสามดอกใส่ฟุตดินชาแนลน้องฟ้าใสฟุตดินนะครับเออจริงๆนะ